แฟนคลับกรี๊ดสนั่นเมื่อล่าสุดแม่แอฟ ทักษอรหลุดปากเฉลยเองหนุ่มที่กุมหัวใจ หลังด้อมส้มสงสัยเป็นทิมพิธาบอกเลยว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหลังเลิกกับอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟ ทักษอรเนื้อหอมสุดๆมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานก็ยังเข้ามาเพียบซึ่งกระแสความฮอตของเขาคนนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะมาแรงแซงทุกคนจริงๆสำหรับทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟ ทักษอรทิมพิธาให้เป็นคู่กันเพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆแถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ล่าสุดทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันสนั่นเมื่อทางด้านแอฟ ทักษอร เฉลยเองหนุ่มตัวจริงที่กุมหัวใจหลังหลายคนสงสัยเป็นทิมพิธา โดยแอฟ ทักษอรได้โพสต์คลิปในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นรูปภาพของพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างกงยูและ โซจีซบนั่นเองโดยในคลิปทางด้านแอฟ ทักษอรยังบอกอีกว่ากำลังใจในการอ่านข่าว เขาเห็นพวกเราเป็นคนยังไงคะแม่ปุ้ยเขาให้กำลังใจเราในการทำงานโดยให้ลูกสามหนุ่มแอฟยกให้แม่หนึ่ง หนุ่มแอฟขอสองซ้าย